Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.
หาดใหญ่เตรียมจัดงานตรุษจีน ปีนี้ใช้สื่อสามภาษาดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ สานฝันเยียวยาสมานฉันท์สิบปีไฟใต้เรียนรู้สู่สันติกปปส.หาดใหญ่รวมพลังเยี่ยมศูนย์เลือกตั้งล่วงหน้าเขตสองสนามกีฬาจิรนครหาดใหญ่กกต.ปิดหีบเซ็นชื่อยืนยันยกเลิก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับช่วงรั้วข่าว เก้าเจ็ด ทางไทยทีวี เก้าเจ็ด ออกอากาศผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีเก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้เริ่มต้นข่าวแรกกันด้วยเทศกาลของวันตรุษจีนนะคะหาดใหญ่แถลงจัดงานตรุษจีนใช้สื่อสามภาษาดึงนักท่องเที่ยวร่วมเทศกาลแห่งความสุขเน้นโชว์ศิลปะการแสดงที่เน้นวัฒนธรรมจีน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ ซุ้มประตูจีนโรงเรียนศรีนครมูลนิธิ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายกฤษดาบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายเกรียงไกรเจียจินดารองประธานชมรมสมาคมและมูลนิธิหาดใหญ่ ประธานคณะกรรมการจัดงาน และตัวแทนจากอบจ.สงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ ททท.สำนักงานหาดใหญ่ และการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา โดยมีสื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากสำหรับเทศกาลตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน เป็นเทศกาลแห่งการเซ่นไหว้ และการขอโชคลาภจากเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการส่งความสุขอวยพรให้แก่กันและกัน ถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน ซึ่งคณะผู้จัดงานเล็งเห็นความสำคัญและวัตถุประสงค์ของการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของชาวจีน และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทำให้ประชาชนทั่วไปและในจังหวัดสงขลา จังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เข้าร่วมเที่ยวชมงานและร่วมกิจกรรมต่างๆ เทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมไปจนถึง ห้า กุมภาพันธ์ ณ บริเวณโรงเรียนศรีนครมูลนิธิอำเภอหาดใหญ่ โดยเน้นกิจกรรมรื่นเริงสนุกสนานที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมจีน ซึ่งมีทั้งกิจกรรมการแสดงสิงโต และมังกรจากจังหวัดนครสวรรค์ การประกวดสิงโตดอกเหมย เวทีการแสดงศิลปวัฒนธรรมจีน การแสดงพลุ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนั้นยังมีการแสดงจากศิลปินและดาราดังมากมายซึ่งในอำเภอหาดใหญ่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังเป็นแหล่งธุรกิจการค้าและการท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งงานเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ในปีนี้ ได้มีการประชาสัมพันธ์ใช้สื่อสามภาษา เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ได้เข้าร่วมเทศกาลแห่งความสุขเช่นทุกปีที่ผ่านมา
ครับงานตรุษจีนปีศรีนครปีนี้ครับเราก็จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีนะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับซึ่งทำให้งานจัดงานครั้งนี้สามารถที่จัดให้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นทำให้การท่องเที่ยวแล้วก็ ภาพภาพรวมทำให้การหาดใหญ่การค้าขายดีๆขึ้นนะครับครับ
คาดว่านักท่องเที่ยวจะมาตรงนี้ มากน้อยสักเท่าไหร่ฮะ
ผมคาดว่าในในหกวันนี้ไม่ต่ำกว่าแสนนะครับก็ หลายล้านนะที่ข้าจะเข้ามาในสภาพในในในหาดใหญ่ครับการแสดงที่นี้เรามีการแสดงจาก วันที่วันวันวันสุดท้ายของงานวันที่สี่ที่ห้าเรามีการแสดงจากประเทศจีนจากเทียนจีนกับหูหูหนานและก็มณฑล มองโกเลียนะครับซึ่งเราจัดให้ชมงานที่หอประชุมถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่ว่าจะชมเราก็มีบัตร ฟรีที่หน้าหน้างานแล้วก็วันวันเปิดงานซึ่งเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนี้เนี่ยครับเราจัดให้มีมีมีการแสดงคณะออเคสตราจากวงของมอวนะครับแล้วก็เรามีการจุดพลุแสงสีตะกันตะกันตาแล้วก็เชิญนักร้องดาดาเจมมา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 ร่วมแสดงวันที่สองนี้เราจะมี การแสดงจากวง วงดนตรีจากแกสโนวาซึ่งมาร่วมแสดงที่นี่และวันที่สามนี้เราจะมีการแสดงของตลกแอนนาซึ่งมาร่วมแสดง วันในวันที่สามในวันที่ในในวันที่สี่ของงานนะครับเราก็มี นักร้องจากสิงโตเดอะสตาร์มาร่วมแสดงแล้ววันที่สี่วันที่ห้าของงานนี้วันวันที่สี่วันที่ห้าซึ่งเป็นวันที่ ห้าวันที่หกของงานเรามีการแสดงจาก จากประเทศจีนนะครับสี่ห้าแล้วก็วันสองวันนี้เราก็จะมีการแข่งขันสิงโตดอกไม้ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในหาดใหญ่ซึ่งผมคาดว่าปีหน้านี้ครับสิงโตดอกไม้นี่ผมจะจัดเป็น แข่งระดับนานาชาตินะครับซึ่งจัดจะจะใหญ่กว่าปีปีนี้นะครับซึ่งปีนี้เราก็มีการแข่งขันจาก หลายๆหลายๆที่นะฮะกลับมามาแข่งที่นี่ครับ
ต่อกันด้วยข่าวต่อไปค่ะ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จัดโครงการ สิบ ปีไฟใต้เรียนรู้สู่สันติ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จัดโครงการ สิบ ปีไฟใต้เรียนรู้สู่สันติ โดยอาจารย์พิชิตเรืองแสงวัฒนา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานเพื่อรำลึกและให้กำลังใจผู้บริสุทธิ์จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้และร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์เสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงานอาสาสมัครในการเสริมสร้างสันติภาพ และเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ เวทีสุขภาพโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิวัฒนาถนอมเกียรติ ภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่กล่าวว่าการจัดงาน สิบ ปีไฟใต้เรียนรู้สู่สันติครั้งนี้ นอกจากเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันเวียนมาครบ สิบ ปีแล้ว จึงจัดให้มีกิจกรรมหลักคือการเสวนาของหน่วยงานและอาสาสมัครที่เสริมสร้างสันติภาพ และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยการเสวนาและเปิดโอกาสให้เรียนรู้เข้าใจ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น โดยมีผู้รับผิดชอบหลักจาก สี่ หน่วยงานคือ สถาบันและพัฒนาสุขภาพภาคใต้ ร่วมกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ สถาบันสันติศึกษา สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ การเสวนานี้จะดำเนินเป็น สอง วัน คือระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดด้านอาจารย์พิชิตเรืองแสงวัฒนารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่กล่าวว่า ในการเยียวยาสร้างความสมานฉันท์นั้น คณะแพทยศาสตร์มีบทบาทอย่างยิ่งในการรักษาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ตั้งแต่เกิดเหตุต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ให้มีคุณภาพที่ดีสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างสันติสุขส่วนสถาบันวิจัยและพัฒนาสุขภาพภาคใต้ มีส่วนสำคัญในการริเริ่มการทำงานทั้งทางด้านวิจัย และพัฒนาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นระบบ ทั้งสถาบันสันติศึกษาที่มีบทบาทในการสร้างองค์ความรู้ และทักษะในการพัฒนาสังคม ทรัพยากรมนุษย์ ตามแนวสันติวิธีและยังทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาความเข้มแข็งขององค์กรส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาสังคมในจังหวัดชายแดนใต้นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกได้แก่ การจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ และการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์เพิ่มเติมของศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จงสุวิวัฒนวงศ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาสุขภาพภาคใต้ และนายนพดลเผือกโสมน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ากันค่ะ
ระลึกถึง ผู้เสียชีวิตที่บริสุทธิ์นะในเหตุการณ์สิบปีที่ผ่านมาของไฟใต้ครับแล้วก็เป็นการระดมทุนเพื่อหาทางเยียวยาและสร้างความสมานฉันท์สำหรับจังหวัดชายแดนใต้ของเราครับ
ในการเยียวยาในปัจจุบันนี้อาจารย์มองว่ามัน มีความเป็นยังไงบ้างคะ
การเยียวยาที่รัฐบาลทำเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการเยียวยาทางเศรษฐกิจให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งก็มีข้อจำกัดเหมือนกันเพราะว่ารัฐบาลไม่ไม่มีนโยบายชัดเจนที่จะให้ช่วยผู้ที่มีความขัดแย้งกับรัฐบาลแต่ว่าผู้ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลโดยตรงหรือผู้ได้รับผลกระทบที่ไม่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยรัฐบาลให้การช่วยเหลือค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าการสมานฉันท์เป็นเรื่องที่ที่สำคัญในระยะยาวที่จะแก้ปัญหาทำให้เราไม่ต้องมาเยียวยาอย่างในปัจจุบันนี้เป็นในในที่สุดนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้พยายามสร้างความสมานฉันท์ในเรื่องของ การปรับนโยบายที่ลดความรุนแรงลงแล้วก็การมีการเจรจากับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ในระดับประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นต้องช่วยกันสร้างความสมานฉันท์ทั้งมูลนิธิของเราในมูลนิธิเป็นเป็นมูลนิธิในระดับประชาชนสร้างความสมานฉันท์โดยเฉพาะในระดับคนกลางๆนะครับทั้งพุทธทั้งมุสลิมทั้งในทั้งไทยทั้งมาลายูในระดับกลางๆที่ไม่ได้เป็น ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีไม่ได้มีกองกำลังอะไรเนี่ยเป็นคนที่ เข้าเข้ามาเป็นกองกลางที่จะดึงให้ทั้งสองฝ่ายนี้เข้ามาสมานฉันท์เพราะว่าถ้ากองกลาง คนที่เห็นด้วยกันไม่ว่าจะพุทธมุสลิมเนี่ยมาสร้างความสมานฉันท์นี่ก็จะแก้ปัญหาได้ในระยะยาวครับ
สิ่งที่เราคาดหวังจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราคาดหวัง
ครับก็มีสองเรื่องก็คือว่าให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้น้อมรำลึกถึง ผู้เสียผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวของเขานะครับที่ ได้รับผลกระทบจากสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็พยายามเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยลดความรุนแรงแล้วก็หันมาสมานฉันท์สร้างความเจริญในพื้นที่ของเราประการที่สองก็เป็นการระดมทุนช่วยเหลือให้ ให้ เราสามารถดำเนินการกิจการกิจการนี้ต่อไปได้ในระยะยาวเพราะว่าถึงแม้ว่าเหตุการณ์สงบแล้วเนี่ยคนที่รับผลกระทบนี่ก็จะได้รับผลกระทบระยะยาวซึ่งต้องการการเยี่ยมเยียนต้องการการช่วยเหลือในภาคประชาชนด้วยกันครับ
ก็ ในส่วนของผมนะครับปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสั่งสมมานานมากนะครับ จะมาแก้ โดยวิธี ไม่มีวิธีใดที่มันเบ็ดเสร็จนะครับก็ต้องพยายามต้องหาวิธีการแก้เพราะว่าสิ่งที่แก้เนี่ยมันเดิมพันด้วยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะฉะนั้นทุกส่วนทุกภาคงานเนี่ยจะต้องช่วยกันอะไรที่ดีต้องช่วยกันทันทีครับเพราะฉะนั้นผมนึกว่าทุกกระบวนการที่เรากำลังแก้ไขกันอยู่เนี่ยผมผมเห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่จะสามารถจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นครับคงไม่ไม่ถึงกับจะให้ได้ตกผลึกนะครับแต่วันนี้ดูในกรอบรวมๆแล้วความสูญเสียมีเกิดขึ้นและโดยเฉพาะผมเองก็ได้รับความสูญเสียจากสถานการณ์เช่นเดียวกันเราคงจะมาคุยกันว่าสถานการณ์จากการสูญเสียเนี่ย เอ่อเราอยู่กันยังไงนะครับแล้วก็สิ่งนี้มันเกิดไปแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดอีกไม่ให้เกิดกับคนอื่นวันนี้เราคงจะคุยกันเรื่องนี้มากกว่าเพื่อเป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ครับถ้าจะให้กำลังใจพี่น้องตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้เองก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงเพราะยังตกเป็นเป้าของฝ่ายตรงข้ามอยู่จะฝากอะไรเป็นกำลังใจให้เพื่อนตำรวจในพื้นที่บ้างไหมฮะ
คงไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวนะครับที่เป็นเป้าหน่วยงานทางด้านความมั่นคงทั้งหมดไม่ว่าจะพี่น้องทหารอาสาสมัคร แล้วก็ บุคลากรที่แก้ไขปัญหาล้วนแต่เป็นผู้ที่เสี่ยงในพื้นที่ภาคใต้ก็ขอให้กำลังใจครับแล้วขอให้ได้รับทราบว่าท่านกำลังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติบ้านเมืองประวัติศาสตร์อย่างที่บรรพบุรุษเราเคยทำมาเคยปกปัก รักษาบ้านเมืองเอาไว้ให้กับลูกหลานวันนี้เราทำหน้าที่นั้นถึงจะไม่สำเร็จในรุ่นเรานะครับแต่ขอให้รับทราบว่าประวัติศาสตร์ได้จารึกอยู่ขอให้กำลังใจครับ
ต่อกันด้วยข่าวต่อไปค่ะ กปปส.หาดใหญ่รวมพลังเยี่ยมศูนย์เลือกตั้งเรื่องหน้าเขตสองสนามกีฬาจิรนครหาดใหญ่ กกต.ปิดหีบเซ็นชื่อยืนยันยกเลิก เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาประมาณ แปดนาฬิกากลุ่มพลังมวลมหาประชาชนและกปปส.หาดใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อย คนได้เดินทางไปหน่วยการเลือกตั้งล่วงหน้าเขตสองสงขลาซึ่งเป็นศูนย์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้จัดขึ้นที่บริเวณหน้าโรงยิมเนเซียมณสนามกีฬากลางจิรนครหาดใหญ่ พบประชาชนแต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าและสัญลักษณ์แสดงถึงการคัดค้านการให้บริการการลงคะแนนล่วงหน้าสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดพร้อมเป่านกหวีดส่งเสียงดังกึกก้องตลอดเวลาภายใต้อาคารด้านหน้าของโรงยิมมีเพียงเจ้าหน้าที่ สองถึงสาม คนที่ทำหน้าที่อยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจ ถัดไปทางด้านข้างๆอาคารดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งกายด้วยชุดดำทราบว่าขอกำลังมาจากค่ายตชด.สงขลาและมีพันตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวานรักษาการผู้กำกับสถานีตำรวจหาดใหญ่คอยกำกับดูแลความปลอดภัยอยู่ห่างๆจุดเลือกตั้งสำหรับกลุ่มพลังมวลมหาประชาชนก็ชุมนุมกันอย่างสงบด้านหน้าอาคารก็ไม่ได้เข้าไปสร้างความเดือดร้อนและสร้างความเสียหายแต่อย่างใดเมื่อเวลาผ่านไปพลังมวลมหาประชาชนกดดันเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นกลุ่มพลังมวลมหาประชาชนคนรักชาติได้ส่งดาวสีแดงตลกชื่อดังของบ้านเราเป็นตัวแทนกล่าวถึงวัตถุประสงค์กับเจ้าหน้าที่กกต.และเจ้าหน้าที่ของกกต.ก็ได้ประกาศว่าขอยกเลิกและขอลงนามในเอกสารแจ้งให้กลุ่มมวลมหาประชาชนที่มาชุมนุมทราบว่ายกเลิกการลงคะแนนอย่างเป็นทางการแล้วแล้วเอาเอกสารมาติดไว้ที่ป้ายกระดานด้านหน้าอาคารจากนั้นนายวสันต์มูเกมประธานกกต.เขตสองสงขลาเดินทางมาถึงบริเวณอาคารดังกล่าวและได้เข้าทักทายกับกลุ่มพลังมวลมหาประชาชนคนรักชาติและกล่าวยืนยันการยุติการลงคะแนนอย่างเป็นทางการเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อได้รับการยืนยันจากนายวสันต์มูเกมประธานกกต.เขตสองสงขลาทุกคนต่างพอใจในการให้ความร่วมมือส่วนการรักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่กกต.และประชาชนที่เดินทางมาชุมนุมในครั้งนี้ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นอนพันตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวานรักษาการผู้กำกับสถานีตำรวจหาดใหญ่ในฐานะผู้รับผิดชอบพื้นที่ได้เปิดเผยว่า
สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่นะครับก็ได้จัดเจ้าหน้าที่มาประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งเลยสองนายร่วมกับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งส่วนที่อยู่รอบๆหน่วยเลือกตั้งก็มีจัดกำลังมาประมาณห้าสิบนายนะครับมาดูแลความสงบเรียบร้อย ขณะนี้ก็ คือช่วงแปดโมงก็ทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเขาก็เปิด ให้มีการลงคะแนนตามปกติแต่ปรากฏว่าตั้งแต่เปิดมาจนถึงบัดนี้นะฮะเวลา ศูนย์แปดจุดสี่ห้า นาฬิกาเศษไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีผู้มาใช้สิทธิ์นะครับในการ ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับแล้วก็มีผู้ชุมนุมก็มา ที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งแต่อยู่ด้านนอกด้านหน้านะครับ อันนี้ผมก็ทราบจากประธานกรรมการและคณะกรรมการว่ามีผู้ชุมนุมทยอยมาเพิ่มมากขึ้น ก็เกรงว่าจะเกิดความรุนแรงหรือเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็มีมตินะฮะให้งดการลงคะแนนและปิดหน่วยเลือกตั้งไปแล้วแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสี่ห้า นาฬิกา จากการที่ผมมาอยู่ที่นี่สังเกตดูแล้วก็ดูความสงบเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่า ไม่พบความเสียหายไม่พบเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นและไม่พบการกระทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้ยืนยันอย่างชัดเจนพร้อมทั้งลงนามในเอกสารอย่างเป็นทางการแล้วมวลมหาประชาชนคนหาดใหญ่ก็พอใจและเฝ้าดูสถานการณ์จนสงบแล้วแยกย้ายกันกลับไป สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว เก้าสิบเจ็ด ก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี เก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะสวัสดีค่ะ
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.